สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุก สิบสอง ล้อดัมเพลาเดียวนะครับช่วงล่างใหญ่ แซด เอ็ม สิบ น็อตนะครับ เพลาเดียวแต่มีระบบยกล้อคู่หลังได้นะครับ สิบสอง ล้อดัม เพลาเดียวแต่มีระบบยกล้อด้านหลังนะครับ เอาไว้เวลาเผื่อลูกค้าวิ่งขึ้นเขาหรือไปติดลมติด ลงข้างทางนะครับคู่หลังนี้สามารถยิงล้อขึ้น ได้นะครับก็จะเหลือแค่หกล้อนะครับ หรือแปดล้อหน้านะครับยิงคู่คู่หลังขึ้นได้นะครับ ก็จะบรรเทาในการติดลมติดอะไรได้นะครับเวลาคุณลูกค้าขึ้นเขานะครับ ถ้าเกิดว่าไปเจอเขาสูงชันขึ้นไม่ไหวนะครับฟรีลื่นคุณลูกค้าสามารถยิงล้อคู่หลังแฝนได้นะครับ มีระบบถุงลมยิงล้อคู่หลังแฝนได้นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกแห้งแล้วนะครับแล้วแล้วมีระบบลากพ่วงนะครับ มีระบบลากพ่วงพร้อมเลยครับติดตั้งมาใหม่นะครับพร้อมตัวรถ มีระบบ แป๊บดัม ที่จะไปดัมตัวลูกได้เลยนะครับเดินไว้เรียบร้อยนะครับ ระบบยกดัมตัวลูกก็เดินระบบไฮดรอลิกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับคุณลูกค้าสามารถไปลากลูก ลากลูกดัมได้เลยนะครับมี ระบบไฮดรอลิกก็เดินไปหมดแล้วนะครับพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้กระบะยาวเจ็ดเมตร สี่สิบนะครับ เครื่องยนต์สามร้อยสามสิบห้าแรงม้านะครับ พี สิบเอ็ด ซี เป็นหัวซีรีส์เจ็ดนะครับหัวเครื่องคัสซีมาด้วยกันชุดเดียวกันนะครับ ไม่เพี้ยนนะครับ รถสวยนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปีหกสี่นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับถ้าเกิดลูกค้าลูกถ้าเกิดลูกค้าเครดิตไม่มีปัญหาอะไรก็จัดได้เยอะพอสมควรนะครับเบื้องต้นก็อยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่หนึ่งล้าน สามแสน แปดหมื่นนะครับถ้าจำไม่ผิด สภาพสวยพร้อมใช้นะครับภายในก็เฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับ แอร์เย็นนะครับคุณลูกค้ารับไปสามารถวิ่งงานได้เลยนะครับ สิบสองล้อ ดัมเพลาเดียวฮีโน่ซีรีส์เจ็ดเครื่องยนต์สามร้อยสามสิบห้าแรงม้า พี สิบเอ็ด ซี นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับตัวนี้จัดไฟแนนซ์ก็ได้อยู่นะครับ สนใจจะมาดูรถก็ โทรสอบถามเส้นทางหรือไม่ก็ช่วงท้ายวิดีโอนะครับมี คิว อาร์ Code ขึ้นนะครับ คุณลูกค้าสามารถสแกน แอดไลน์ตรงนั้นได้เลยนะครับทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ คัสซีสวยนะครับรถเพิ่งจะประกอบใหม่นะครับปีหกสี่นี้นะครับ จกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทุกอย่างครบถ้วนใช้งานได้ปกตินะครับ ฮีโน่ซีรีส์เจ็ด เครื่องหัวคัสซี มาด้วยกันชุดเดียวกันนะครับนี่เลยครับ หน้าปัดงามๆแบบนี้เลยครับ ระบบภายในครบสวยนะครับสมบูรณ์ พร้อมใช้นะครับ สวยเนียนเรียบร้อยนะครับภายในไม่มีอะไร ผิดพลาดไม่มีอะไร ตกหล่นนะครับ สวยจริงนะครับภายในหัวเก๋งนะครับหรูหรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีรูไซส์นะครับทั้งกระบะทั้งหัวนะครับทำสีมาอย่างดีนะครับเป็นสีรูไซส์ งานที่ผ่านมาก็เคยไปวิ่งเป็นพวกมันตากแห้งครับกากถั่วเหลืองครับวิ่งพืชผลเพื่อการเกษตรอยู่นะครับ รถเพิ่งจะต่อใหม่นะครับจดทะเบียนใหม่ปีหกสี่นี้เลยครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ สนใจจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์เบื้องต้นก็ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณหนึ่งล้านเศษนะครับ สภาพยางก็โอเคอยู่นะครับอยู่ที่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเป็นยางเรเดียนทั้งคันนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกแห้งแล้วนะครับ เป็นเบรกแห้งนะครับช่วงล่างเป็น แซด เอ็ม สิบน็อตเพลาเดียวแต่มีระบบยกล้อได้นะครับคู่หลัง พื้นสวยๆแบบนี้เลยครับพอดีติดตะแกรงนะครับส่องให้ดูได้เท่านี้นะครับพื้นไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับพื้นสวยมากครับ นี่เลยครับระบบแป๊บไฮดรอลิกสายลม ทุกอย่างเดินไว้เรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้าสามารถไปใช้งานได้เลยนะครับ สวยเนียนนะครับสวยเรียบนะครับ สนใจจะมาดูรถก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับโทรกันเข้ามาโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นี่นะครับ ลูกค้าอยู่ไกลๆต่างจังหวัดนะครับก่อนเดินทางก็โทรมาแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับเวลาผมนำเสนอคลิปต่อๆไปก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับขอขอบคุณครับ